พี่น้องผู้แขกไปไทยมา อยากสายทำต่างๆนะครับ
แมนลุงพลบ่พูดนี่
ป้าแสนทอง
แมนบ่แมนป้าแตนบ่หันนะครับ
แม่นป้าแตนบ่นั่น
เข้ากับนั่น
นั่น
ที่ร่วมกันสร้างกันแต่งหลายอย่างอยู่ครับ
มาแล้วก็ จำได้อยู่นั่นเนาะ
พี่น้อง ให้ห้องนะครับมีจิตศรัทธาอยากมาร่วม เป็นเจ้าภาพนะครับมีหน่อยมีหลายกระสังนะครับมี
นะครับผมตอนนี้ก็เพิ่น แจกโรงทานเอาอีกคลิปเอาอีกคลิป โอ้ยจิโก้ที่สองแล้วนะ
ลงคือปิดนะ ลงคือล็อกหน้าจอไว้
ฮะ
ขึ้นไหมบ่
ขึ้นไหม ทายไหม บัดนี้ตอนมีคนหลายๆบัดนี้ทายมุมคนหลายๆ
เออพี่ เสื้อขาวเนี่ยไม่อยู่ตรงนี้นะ
เสื้อขาวแม่สองรอบสามรอบแล้วแม่เสื้อขาวไหม
นี่นะ
ถอยมาถอยมาพอดีคนมารับของ อยากกินก๋วยเตี๋ยวป้ามาสั่นมา
รอบสองรอบสอง
จิโก้สองรอบสามรอบแล้วครับ
งานการไม่ทำ
งานการไม่ทำ
ทำอย่างเดียว
เดี๋ยวเจ้าก็เฮ็ดอันผิดสูตรแล้วนี่ เอาเส้นล้านพุ่นมาเอาน้ำล้านนี่เนี่ย <laughs> เอาเส้นล้านพุ่นมาเอาน้ำล้านนี่จังไหนไอ้ อ๋อรวมมิตรนะครับรวมมิตรกับร้านก๋วยเตี๋ยวร้านโน้น เอา ใส่มาท่าน จิโก้แท้ ไปทายยังไง โอ้ติ
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับอันนี้ โรงทานคุณแม่ต้อย สัญจรนะครับคุณแม่พัฒพรศรีสวัย คุณแม่จินดา คุณแม่ประไพ ในสังกัดของไทยนะครับเป็นโรงทานของที่นะครับ ขอประชาสัมพันธ์นะครับโอ้สาธุบุญเนาะนะครับสาธุกันนะครับขอบคุณกันครับ สำหรับโรงทานที่มาถึงแล้วนะครับมีเจ้าหน้าที่จะเตรียมลงให้นะครับหลังจากนั้นก็จังย้ายรถไปจอดตามที่เจ้าหน้าที่เป็นจัดเตรียมไว้ให้นะครับเด้อเพื่อความเป็นระเบียบนะครับของการจอดรถจอดราจักหน่อยนะครับถือว่าบ้านเฮาเป็นบ้านที่ซอยเหลือกันดีนะครับถือว่า
เดี๋ยว
สร้างความเข้าใจกันง่ายนะครับ สร้างความเข้าใจกันง่าย
จังหวะอยู่ไปเอาขยับรถ
ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่าน กองกลางใหญ่นะครับ
ไปขยับรถ
จากองค์การบริหารส่วนตำบลหนองแสงนะครับคุณสนธยาจิตใสนะครับพร้อมทีมงานนะครับอปพลและเจ้าหน้าที่นะครับให้อำนวยความสะดวกด้านจราจรนะครับในการจอดรถทุกอย่างครับ
ยัง
ทุกอย่างทั้งหอดขนของหมดแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เพิ่นกินข้าวกินน้ำเป็นโรงทานก่อนนะครับ
ต้องหาถุงเองค่ะยกเอาถ้วยไปที่ป้าตักให้แล้วเทใส่ถุงอีกทีใช่ครับต้อง
อยู่ด้านหน้านะครับด้านประตูโค้งนี่ ให้มีบลอยู่ 3 นาย
อย่างนั้นครับต้องอย่างนั้น
นะครับ
ต้องเทใส่ถุงเลยไม่ต้องแยกน้ำนะครับผมเพราะว่าคนเขาจะรอ
ที่บอกทางมานะครับ ขอประชาสัมพันธ์ญาติโยมนะครับต้องกัน
นะครับ <coughs> เนาะ
ครับตรงนี้ก็ได้ความอนุเคราะห์จากชอบมิวสิกนะครับชอบมิวสิกนะครับเป็น ไปส่งแม่แดงกันหน่อยนะครับ สำหรับ จากที่ท่านที่มาจากมากับพระคุณเจ้าแต่ละวัดนะครับ สะดวก เดินหาลงท่านก่อนนะครับพอช่วงนี้ทางศาลาเพิ่นกำลังจัดเตรียมสถานที่อยู่นะครับทางกรมศาลาเพิ่นจัดเตรียมสถานที่เพื่อความสะอาดนะครับ ถือว่า ต้อนรับทางพระคุณเจ้าแต่ละวัด นะครับถือว่าประมาณ200กว่ารูปนะครับ ตามกำหนดการตาม ที่เพิ่นเคยไปเคยมาในสายธรรมยุทธ์นะครับสายธรรมยุทธ์ ก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องนะครับโอ้ก๋วยเตี๋ยวลุงพลนะครับ มือนี้นี่ละร้านเพิ่นแหน่นเอียดเลยนะครับโดยเฉพาะทุกร้านครับทั้งร้านข้าวจีของแม่หนานี่เพิ่นว่าหมอมาท่านห้อนด้วยใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆนะครับแม่หนาพอสะกดแผ่นสีเพิ่นเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์นะครับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแชมป์นะครับก็มีหลายๆอย่างหลายนะครับไอศกรีมนะครับของ ท่านผู้ช่วย วิชัยโพสีทองนะครับ ก็ได้มาร่วมทำบุญร่วมกันนะครับในงานลงอุโบสถ ในครั้งนี้นะครับ
สาธุสาธุเด้อค่ะวัฒนะ สาธุครับมัวแต่จะมาตักใส่ถุงเสีย
ต่อมาก็มีนะครับ
ก็ไม่เป็นไรครับ
คุณพ่อบุญมาแม่บัวพันธ์อวนศรีนะครับมา
เราทำทาน ฮะ
ร่วมถวายน้ำ2แพ็คพร้อมเครื่องดื่มนะครับน้ำดื่มนะครับต้องอนุโมทานสาธุกับเพิ่นนะครับสาธุนะครับได้บุญได้หลาย พอบุญมาแม่พันธ์อวนศรีนะครับที่เพิ่นมาว่าไอ้เพิ่นก็ลูกหลานทำลงท่าน ครับ ยากนะครับได้ย้ายความประสาทที่กัน มันแรกให้วันวอนจังไรบุนะครับแต่ว่าบางอย่างนะครับบุญแต่ละบุญบ่ขึ้นกันนะครับ เพราะว่า ใจนี่ก็ทำด้วยกันนะครับให้ลูกให้หลานนะครับทำบุญ ผู้หาผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับที่นี่
ครับสำหรับญาติพี่น้อง ทุกคนที่มางาน วัดอุโบสถ สำคัญนะครับ ซึ่งมื้อนี้ นะครับ พระคุณเจ้าจากวัดต่างๆนะครับในเขต สี่อำเภอนะครับ ก็สิได้มา ร่วมกันที่วัด ป่าแสงทองนะครับ สายธรรมยุทธ์เฮานะครับ ซึ่งวันนี้ ทางวัดป่าแสงทองเป็นเจ้าภาพนะครับ ในด้านโรงทานต่างๆนะครับช่วงนี้ก็ ยังต้อนรับพี่น้องนะครับผู้ มาถึงอยากอยู่อยากกินเพราะว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยว ของหวานเป็นน้ำเป็นกาแฟนะครับก็เลือกเบิ่งเอานะครับมันอยู่จุดใดแน่นะครับ เพิ่นมาร่วมทำบุญครับ พี่น้องของเฮานะครับ สำหรับรถที่มานะครับหาจอดหม่องมันที่ ปลอดภัยหม่องรถคันอื่นเพิ่นสิไปง่ายนะครับเพราะว่าเส้นทางเส้นนี้สิเป็นเม่นเพิ่นจะให้รถผ่านตลอดนะครับ มาจอดขวางบ่ได้เพราะว่ามันมีเส้นเดียวนะครับที่สิออกได้ ผู้เขามาก็สิได้ออกง่าย นะครับผู้มาแล้วนี่กัน มาจอดขวางกันผู้นั้นคนมามันก็สิติดยาวนะครับ คือวัดเขามันสถานที่มันแคบๆนะครับรถที่เขามาเรื่อยๆจากนี้หาเที่ยงหาบ่ายนะครับ จะมีรถเข้ามาเรื่อยๆ คันคิดว่าสิอยู่โดนอยู่นานนะครับห้อยกว้างอยู่ รถครูบาอาจารย์
ครับลงครัวเอ้ยลงทาน
จากวัดต่างๆนะครับ เพิ่นสิไปอยู่โดนกับข้างในนะครับ